มาดูส้มกันจ้า กิ่งนี้กิ่งเดียว ออกผลได้34 ลูกอะค่ะ เนี่ยแล้วอันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว ถ้าอากาศเย็นเริ่มออกดอกก็จะเริ่มติดผลลูกเล็กๆละ นี่เป็นล็อตแรกของปี นี่ค่ะ ดู 3 ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะส้มเช้ง 3 ลูกโลเลยมั้งเนี่ย <laughs> นี่อยากให้ดูกัน น่าทานไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย พันธุ์นี้จะเป็นแบบหัวจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆลูกน้ำเต้าอ่ะ มันจะมีนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็น นี่ค่ะ นี่ ก็น่าสัก ค่อยๆทยอยเด็ดดีกว่า ไม่อยากรีบเด็ด ตอนนี้ก็เริ่มช่ำๆละ อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ คือถ้าสุกเต็มที่ก็คือ ผิวเขานะคะ จะเริ่มส้มแบบสีส้มแป๊ดเลยนะ ใช่ แล้วก็ผิวก็จะเริ่มแห้ง แต่นี่ผิวเขายังฉ่ำๆอยู่ ผิว คือส้มที่นี่จะเปลือกหนานะ ไม่เหมือนส้มเขียวหวานบ้านเรา หรือส้มอะไรนะ บางมดเลยพวกเนี้ย ใช่ค่ะ จะเปลือกหนาเหมือนส้มเช้งนะคะ นี่มาดู เนี่ยค่ะ ปีนี้ก็ได้ลูกกลางๆ ยังไม่ใหญ่ ปีที่แล้วลูกใหญ่มาก ปีที่แล้วลูกใหญ่ๆ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่อ่ะฮะ อันนี้ก็โตบางใหญ่บางลูกบางผลนะคะ เนี่ยก็ต้นพ้นหัวลัคนามานิดนึง เนี่ยเท่าสูงกว่ากำแพงนิดเดียวประมาณ2 เมตรกว่าๆแต่เดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้บ่ายโมงจ้า Merry Christmas นะจ๊ะ ใครที่เตรียมจะไปฉลองคริสต์มาสก็ระวังตัวนิดนึง โอไมครอนจะติดง่าย แต่ก็จะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะโอเค อันนี้จะอีกพันหนึ่งนะคะ สังเกตตรงนี้ได้เลย มันมีเอามาปลูก อันนี้จะพันเตี้ยมอตอเลย เนี่ย ติดดินเลย เนี่ย ติดดิน แต่ว่ารู้สึกชิมเมื่อปีที่แล้วนะ ก่อนบินกลับไทยอ่ะ อันนี้จะหวานกว่าต้นนู้น ใช่ เนื้อจะเหมือนส้มเช้ง คือแค่กินทั้งนั่นเลยไม่ต้องคั้นนะคะ จะแบบอร่อย หวานฉ่ำๆเนี่ยค่ะ ดูสิ ติดพื้น ติดพื้นเลย คืบหนึ่ง อันนี้ดีค่ะ เดี๋ยว นี่อันนี้เริ่มละ ก็จะทยอยทยอยสุกนะคะ ทยอยสุกกัน เดี๋ยวให้ดู เอ้า ไม่อยากไปใกล้มาก ไม่อยากไปแรงมาก เพราะว่าก้านมันเล็กนิดเดียว แต่ว่ามันรับน้ำหนักลูก ค่อนข้างจะเยอะ เนี่ยค่ะ นี่นะ ต้นเท่าเข่า เท่าเอวเนี่ยแหละค่ะ ติดดีดี นี่ค่ะ <laughs> โอเค เพื่อนๆเมืองไทย ตอนนี้น่าจะตี 4 คงจะกำลังหลับ ฝันดีนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู